ไปมีลูกตอนไหนคะ ดาราสาวดังจัดงานบวชสองลูกชาย เหรียญโปรยทานเป็นล้านค่ะ คนบันเทิงและแฟนคลับต่างอนุโมทนาบุญกับตั๊กแตนชลดา ที่ตอนนี้กำลังจัดเตรียมงานบวชให้กับลูกชายเจมส์และเจ พร้อมประกาศว่ามีคอนเสิร์ตฟรี เหรียญโปรยทานเป็นล้าน โดยคนรู้จักต่างร่วมบุญครั้งนี้จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเธอประกาศชัดเจนผ่านโซเชียลว่างานกราบลาอนุโมทนา นาคเจมส์และนาคเจ ลูกชายทั้งสองคนของตั๊กแตนชลดา วันที่ เก้า และวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับคอนเสิร์ตฟรีค่ะ แสงสีเสียงสุดอลังการ ที่ทางเจ้าภาพตั้งใจจัดเตรียมไว้ให้แขกที่มาในงานนอกจากจะได้รับความสุขกลับบ้าน แถมยังได้บุญอีกด้วย บ้านใกล้เรือนเคียงใครอยากมาร่วมงานมาได้นะคะ ย้ำอีกครั้งฟรีคอนเสิร์ตงานบวชลูกชายตั๊กแตนชลดา สำหรับใครหลายคนที่สงสัยว่าเธอไปซุ่มมีลูกตอนไหน เธอก็ได้เผยว่าลูกชายสองคนนี้แท้จริงแล้วเป็นหลานชายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ผูกพันเหมือนลูกชายนั่นเองจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ